ทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับฝ่าพระบาทพระบิดาในช่วงของปีใหม่นี้ก็จะเป็นของ ก็เรียกว่ามูเตรูนะคะ มี คนที่นับถือก็มาถวายให้ทรงเสกให้ เพราะแต่ละท่านได้รับพระปาฏิหาริย์พระบารมีของเสด็จเตี่ย พระบิดาที่มีประทานพรให้อยู่เนืองๆได้รับพรกันกันจริงจังนะคะ อันนี้ก็ทุกอย่างท่านจะเสกให้ได้หมดเลย อันนี้ก็จะอยู่ที่ หน้าพระองค์ท่านนะคะ เป็นสร้อย เป็นสร้อยที่เรา ได้ถวายทำบุญร่วมกันกับสมเด็จพระเทพรัตน์ในในยุคที่ท่าน หกสิบ พรรษา แล้วเราก็ไปให้เข้าร้อยใหม่นะคะ ก็เนี่ยหยิบมาก็จะเจออยู่หน้าพระองค์ท่าน ก็จะเป็นเส้นเกศา ของตัวท่านเองไงก็ท่านจะเสกแล้วพันให้ให้เป็นรูปอะไรหรือพันไว้ที่ไหน ก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ เป็นพระปาฏิหาริย์ที่เหลือเชื่อ แต่เป็นเรื่องจริง ไม่อิงนิยาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ พระบิดาเสด็จเตี่ยที่ทรงมีพระปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เล่าเพื่อ เพื่อเป็นเรื่องหลอกลวงแต่อย่างใด อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ใครๆก็รับทราบในพระปาฏิหาริย์ว่ายิ่งใหญ่และเหลือเชื่อ นี่ท่านทรงเสกให้นะคะ ท่านทรงเสกให้แล้วก็เนี่ยจะขึ้นมาแบบเนี้ย มองคล้ายๆบางคนก็บอกเห็นแล้วจะเป็นพญานาค แต่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีผลในการคุ้มครองในเรื่องของมูเตลูต่างๆ ถ้าศรัทธาพระบิดาเสด็จเตี่ยแล้ว ท่านทรงประทานพรให้เสมอกับทุกท่านเสมอ ขอพระบิดาประทานพรนะเพคะ สาธุ สาธุ สาธุ